ใส่บักพริกเพิ่ม เอา จักหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้
ซอเบียร์กำลังมานะครับ
หาซอเบียร์บ่
ครับผม ได้ยินเสียงพักแล้วน้ำลายแตก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้อง ได้เมนูเด็ดค่ะคืออยาก ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านัวๆเนาะจ้ะอู้ อู้ เป็นตาแซ่บแห้ง ใส่บักพริกเพิ่ม เอา จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ อืม อืม น้ำปลาร้านัวๆ กินกับแคบหมูแล้วก็ผักกันจองลวกด้วยค่ะพี่น้อง อืม โอ้ อืม อืม แซ่บ อยู่อันนี้ด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ สตูดิโอ อืมบักพริก บอกบ่เบิดลืม อยู่อันนี้ เก้าสี่เก้าห้าสตูดิโอด้วยค่ะพี่น้องมาเฮ็ดงาน พี่บ่าวแดงก็มาด้วยจ้ะเพิ่นกินของหวานแล้วเนาะอิ่ม เฮ็ดงานค่ะพี่น้อง ตัดคลิป หิวค่ะ จัดเมนูแบบ คิดยากนะจ๊ะ ผักอีตู กินกับข้าวปุ้นแซ่บๆหอม พี่บ่าวแดง กินไหม
อิ่ม
กินหลายค่ะบ้องวันนี้
แม่นเห็ด ตาโล่ สองถุงใหญ่เกือบหมดนะ
พากันไปพอนะพี่น้อง เฮ็ดตาโหลนะจ๊ะอยู่ตลาดพิบูล หลายค่ะ มันว่าบ่เคยกิน ก็เลยจัดมาเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดอ่าใส่น้ำกะทิ อืม เผ็ดนัวค่ะจ้ะ สี
ดาด้าไม่อยู่เหรอ อิ่มแล้ว
อยากกินซอยจุ
อยากกินซอยจุ
หมูถากินซอยจุพี่น้อง
เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าโอ้ย เห็นแต่ น้องหมวยอยู่กับพี่บอแดงโอ้ยยังมีดาด้าอีกด้วยครับกับพี่เบียร์ ซอเบียร์กำลังมานะครับ
หาซอเบียร์บ่
ครับผม ได้ยินเสียงพักแล้วน้ำลายแตกไหม กวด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 นะลองดูจังหน่อย
จนสิเบิดล่ะจนสิเบิดล่ะจังมา เอาช้อนไหม
มันอิ่มมาดี อิ่มแต่ว่าแบบได้ยินเสียงอะไร
ผักบ่
เสียงพักกันจอ
แนวมากเพิ่นได้นี่
เออ
ป้า
แต่อิ่มมาดีนะพี่น้องอันนี้
เบิ่ง บ่ยามมันสิเบิดแซ่บเขาได้นี่เหลือน้อยหนึ่งนะ
แต่ว่ายอมรับว่ากินสามขีบอ่ะ มึกอย่างคักเลยมาเลย
กินหลายอีหลีพี่น้อง
กินหลายกินหลายแห้งครับ อุ้ย
เอา
ขอโทษขอโทษ ยุ่มรถป่ะลองมือสักสองสามคำ ปิดแต่แซ่บอยู่
บ้าส่วนมากินดีๆบ่มาก
มันอิ่ม
บ้านนี้อยากบ่ เผ็ดมากด้วย
แต่มาแม่ดาดา
เอาเลยค่ะ
คุณดา เหลือหน่อยๆสิคักแต่ได้นี่ แซ่บ ยุ้ม
ผักอีตู่
หอมเนาะ
อืม แบบจะออกเผ็ดๆหน่อยอย่างน้อย
อืม
แต่มันหอม หอมมาดีได้ผักอีตู่ผักเสริมนะครับ
ผักเสริมบอกเขาเอิ้น
ผักเสริมอันนี้ผักอีตู่
อ๋อ
ผักเสริม
ไม่เคยได้ยินผักเสริม
เป็นอีกอย่างหนึ่งผักเสริม
กันจงเอาไหม
อีกคำ
เอาเลย สดปิดจอบให้เนี่ย <laughs> เผ็ด อืม
จุดจ้าดีนะเนาะผักอีตู่กับเผ็ดเด้
จวดแห้ง แมน
พอๆกันกับลิ้นฟ้าได้ความเผ็ดของผักแมงลักนี่แม่น
บอก แต่ว่าสิกินง่ายกว่าหมักลิ้นฟ้าไง
นี่ถ้ากินหลายๆกับเผ็ดฮ้อนคือกันในผักอีตู่เนี่ย
ใส่แกงเห็ดแซ่บ
แม่น
อืม
กินหมดมือหมดเงิน
กินเป็นตาแซ่บอีกละ โอ้ นี่นี่นี่มองดอกมันนี่พี่บ่าวแดง
พอ
พ่อเหรอบอกอุ้ยขอบคุณมาก
อิ่มละ
เอาพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ได้เมนูแบบรอบดึกเนาะค่ะมาเฮ็ดงานละหิวเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดงานอยู่สตูดิโอ เก้าสี่เก้าห้าสตูดิโอมาตัดคลิปพอดีแบบ เออพากันแบบไปทำบุญมาเนาะ อยากตัดคลิปเก็บไว้เบิ่งนะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะลงได้บ่ กะ <coughs> คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้ามื้อนี้กินสดด่วนหรือว่า <laughs> อุปกรณ์วิวจังซั่นจังซี้มันบ่อำนวยความสะดวกหรือว่าจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า
มาแจมรู้สึกบ่เว้าดอกให้น้องมวยว่าร่อน
โอ้ยมาอย่าว่าว่าแจมเนาะมากินแบบว่าที่หลังอะนะ
มา
<laughs> คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้หมวยแล้วก็พี่เบาแดงแล้วก็หมูไปแล้วเด้อค่ะแล้วก็หมูนะ <laughs> สวัสดีค่ะ